หายกรีบ
หัวเลยเอ้ย
ซกปรก
เราเล่นเรา ครีมใหญ่ไหม
กลางคางอย่างพรมเป็น
ยังค่อย เออตา
มันแสบตา เลยเอาหวานหัวอมแล้วตา
หันมารูปเดียวเร็วกาแฟ
เออ
เห็นไหมจิงจอกถักเลยมึงเออ ใช่อยู่ตีนบอกไว้นี่
เฮ้ยทำไมแสบอ่ะคะนี่ สุดยอดนะ แซ่บแซ่บ อู้แซ่บไปเลยค่ะนี่
อดราทก
ไป
อดราทก
ไปด้วย
ไม่ว่าไม่ทาเลยรู้จัน
ยังยังไม่ทันท่าดีเรา
อดราทกกางเกงคุณ อืม อืมแตกนะมึงนะ
เอ้ยแตก
แต่ไม่ได้ปลาเรา
ทำไมแบบ
ไอ้เรา เอาของเองเร็วไป
ไม่เอา
เฮ้มันชัด